ด้านหน้า บันไดเมรุของคณะเจ้าภาพนะครับลูก รองเจ้าคณะอำเภอศรีมหาโพธิ์เจ้าอาวาสวัดกระดาษลาดภูษาเพื่อการบำเพ็ญกุศลทักษิณานุปทานเบื้องต้นโดยการทอด
จุดประสงค์ที่แจกวัตถุมงคลของหลวงปู่บุตรดา ปัญญาธโรวัดป่าใต้ เหรียญมหาลาภ จุดประสงค์เพื่อคุณพ่อชอบสะสมวัตถุมงคลพร้อมด้วยตัวดิฉันเอง จึงได้เผยแผ่บารมีหลวงปู่ ให้ผู้ที่มาทอดผ้าในงาน
พุทโธ อ่ะบางสกุลก่อนบอกอาจารย์ เจ้าคณะอำเภอกบินบุรี เจ้าวาดวัดรัตนชมพูอำเภอกบินบุรี ท่านอัครเดชอาลี นายกเทศมนตรี เทศบาลตำบลเกาะสมบูรณ์ด้วยความคุณพ่ออมรสาพที เป็นบุตรของคุณพ่อลกและคุณแม่เพชรสาพที คุณพ่ออมรสาพทีเกิดเมื่อวันอังคารที่ห้าเดือนธันวาคม พระกราบนมัสการท่านพระครูปลัดสวัสดิ์จันทวังโสเพื่อนำมาเรียนให้ท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติได้กรุณาทราบเพื่อเป็นอนุสรณ์ ขอกราบนิมนต์ ขอกราบนมัสการ ขอกราบถวายนมัสการแด่ท่านพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์กับผมขอกราบอาราธนา พระสังฆธิการพระภิกษุสามเณรทุกรูปให้ความเมตตาปลงธรรมสังเวชด้วยการวางดอกไม้จันทร์ในเบื้องนี้เจ้าวาดวัดรัตนชมพูบ้านหนองคล้ออำเภอกบินบุรีอีกทั้งประธานสงฆ์ท่าน
มโนจาเวสุกาตุปาราชิกานัง วานังสาตังสุตวาทาวติงสาเทตยปัจจโยอุปนิตยปัจ พุทธวะอภิวาทนาสิริสนิทัง
ได้ทำนุบำรุง ดูแลบุตรธิดา ให้ได้ ไปลอยอังคาร ญาติพี่น้องไม่เข้าใจไปเถียงกันโสกัน
แต่มันเรื่องแต่แต่ของแกไม่ปล่อย
นี่ของจริง
ไปทำบุญให้พ่อครับ
ได้ตังค์ไม่ได้พระนะ
เออพระต้องคืนบูชารู้อยู่
ครับ หนึ่งสองสามครับ
เบอร์อะไรเบอร์อะไร หมายเลขอะไร
ช่วยกันช่วยกัน
หือ คุณยืนแจกอยู่นี่
เผยแผ่บารมีหลวงปู่ จะแจก คณะกรรมการที่มาทอดผ้าเพื่อเผยแผ่บารมี ถ้าหากว่าใครไม่เอา เนื้อเงินหน้ากากทองคำ นวะหน้ากากทองคำ และเลขเนื้อเงิน จะ มีครับถ้าได้ที่บอกรับเช่าคืนแกะแล้วเจอเลขที่ใช่รับเช่าคืนหมด มาที่เจ้าภาพได้ เนื้อเงินหน้ากากทองคำหกพัน นวะหน้ากากทองคำสามพันห้า เนื้อเงินสองพัน เลขเบอร์หนึ่งหนึ่งพันเบอร์สองหนึ่งพันเบอร์สามหนึ่งพันเบอร์สี่หนึ่งพันเบอร์หกหนึ่งพัน เบอร์แปดหนึ่งพันเบอร์เก้าหนึ่งพันและเบอร์สิบเอ็ดหนึ่งพัน หากเลขตองหนึ่งพันเลขเรียงหนึ่งพันครับผม
ได้แล้วก็ไปบูชา
นี่ไม่ได้พระนะได้ตังค์ไม่ได้พระนะ
เออพระต้องคืนบูชารู้อยู่
ครับ หนึ่งสองสามครับ
มหาลาภหลวงปู่บุดามหาลาภ
เนื้อ
ก็เรียกอะไรสามกษัตริย์เนี่ย
สามกษัตริย์ครับ
จะสวย